ทุกคนคะ วันนี้มาอวดผิว ล้างหน้าเสร็จเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ลงเซรั่มไป ทุกคนดูผิวยุ้ยสิ เฮ้ย มันดีมาก มันดีมาก ผิวดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวยุ้ยจะให้แม่ ยุ้ยจะให้แม่ แม่แม่มานี่ แม่มานี่ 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 อันนี้ล้างหน้าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะให้แม่ แม่ ดูผิวแม่สิคะ ดูผิวแม่สิคะ แม่นี่คือหกสิบนะคะ แม่นี่คือหกสิบลูกสาวจะสี่สิบแล้วนะคะ ผิวเด้งไม่ต่างกันเลยนะจ๊ะ ผิวเด้งไม่ต่างกันเลยนะจ๊ะ <laughs> หน้าเหมือนกันนะคะ อืม ผิวเด้งมาก และนางสวยมากจ้า <laughs> โอเค เนี่ยค่ะ คุณแม่เอาเซรั่มให้ใช้ด้วยค่ะ เอาเซรั่มให้แม่ใช้ด้วย <laughs> หน้าเด้งทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว แม่แม่จะหกสิบแล้วจ้ะ ส่วนยุ้ยก็จะสี่สิบแล้วจ้ะ <laughs> แต่ผิวยังแข็งกันเด้งอยู่เลยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้และก็ ได้ตัวนี้มาคือดีมาก ล้างหน้าเสร็จนะ แล้วตามด้วยเซรั่ม ดีมาก จริงๆ สบู่หอมมากใช้ได้นานด้วยนะคะ คู่นี้นะทุกคน คู่นี้คือคุ้มมาก ไหนละ คู่นี้คือคุ้มมากนะคะสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ สบู่ แปดสิบเก้า บาทนะคะ เซรั่ม สองร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าซื้อคู่เหลือเพียง สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีให้เลยเก็บเงินปลายทางค่ะ เนี่ยอยากผิวเด้งเด็กฉ่ำวาว ไม่มีฝ้า ไม่มีตีนกา ไม่มีริ้วรอย ไม่มีกระนะคะ หาซื้อใช้เลยค่ะ คุ้มแน่นอน เห็นผลชัดเจนแน่นอนค่ะ confirm จ้า